ของนายประดิษฐ์หัววังนะครับเข้ามาก่อน คู่นี้พบกันไม่มากนะครับข้างละ500,000 บาท มาพบกับลังสาดสิงห์สยามหรือว่าเพชรชาวเขานายประเสริฐนะครับกระบี่ตามกันมาแล้วเหมือนกัน คราวนี้ก็ทั้ง สีเรียบร้อยแล้วเพียงแต่เราค่อยกรรมการกลางสัญญาณโคทั้งสองข่าวหาทิศหาทาง ทอดเครื่องล่างของคลังออกเฉิดลางมาทำการชนนะครับรอบที่3คู่ที่2เป็นรอบสุดท้ายคู่สุดท้าย
กับปันคนเขาทั้งรองกลางนะครับ การปันคน กับเบอร์พันใกล้จบแล้วเบอร์พันจบอยู่ไม่ใกล้แล้ว เบอร์พันจบนะครับ
ครับสำหรับคู่นี้เช็ดล่างเพชรนะครับ ตอนนี้กรรมการกลางคุณวิโรจน์รัตนมณีนะครับก็เทน้ำไปครั้งเดียวและเทแฟบก็ลงไปเหมือนกัน หาแรงไม่ค่อยถูกนะวันนี้
โอ้ยเสือน้อยก็บายบายเลยนะ
เสร็จพิธีแฟบครับสำหรับรอบสุดท้ายคู่สุดท้ายที่ทะเลนเช็ดลางด้านนี้ก็เป็นลังสาดสิงห์สยามหรือว่าเพชรชาวเขานะครับของนายประเสริฐ กระบี่เป็นต่อนะครับมาพบกับโนดทองลาย เพชรดาราชัยของนายประดิษฐ์มาแต่หัววังคือตัวนี้เป็นร่อง ครับสำหรับคู่นี้ทันหลักชอบตัวไหนกันรุ่นเล่นออกตัวนั้นนะครับหลักดำเล่นดำหลักขาวเล่นขาวสุยาจะแรงว่าดำกับขาว เป็นรอบสุดท้ายคู่สุดท้ายพบกันข้างละ500,000 บาทรวมกันเสร็จแล้วเป็น1 ล้านบาทนะครับ
เอาเบอร์ดำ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 แล้วก็สิ
ครับสำหรับรอบสุดท้ายคู่สุดท้ายเป็นเปลี่ยนเป็นกรรมการคุณอุดรรัตนมณีเป็นกรรมการชี้ขาดนะครับคู่นี้ ครับตอนนี้กรรมการกลางเรียกโค้ทั้งสองให้เข้าต่อหัวไปทำการชนเลยนะครับ ดำกับขาว โคต่อหัวแล้วนะครับ ครับตอนนี้มือขาวมือขาวนะครับขาวเป็นต่อดำเป็นร่อง ครับว่าแล้วดำก็ขี่กันไปทางบนนะครับดักขี่ข้อขาวอยู่ ครับถึงอย่างไรยังเหมือขาวเหมือขาวนะครับขาวนี่คือลังสาสิงห์สายไอสิงห์สยามนะครับเพชรชาวเขา ด้านซ้ายมือนะครับขวามือนี่กันโนดทองลายเพชรดาราชัยนะครับ
น้อย
แต่หน้าก็ไม่ไกลเที่ยเลย ครับ เอาลัวลูกลัวลัว
ครับตอนนี้ดำก็พยายามจะผ้าขาวนะครับ ครับดำผ้าข้างขาวขาวเลียว
เหมอขาวอีก200ดิเหมอขาว200ดิ
ปักไปรถปักไป เอา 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 เอา
เหมอขาวดิเหมอขาว
ปรับได้แล้วปรับได้แล้ว ปรับไป ปรับไปเลยนะปรับไป
เดี๋ยวชนะซื้อไปเห็นตูดนะ
เอา นอนไป เอานอนเอา
ยิงกับเรา วัวตาจะได้เลยวัวตา
รู้สึกว่าตาซ้ายของเอานะครับยอดตาของ ผ้า ไอ้ทุกครับ
เราต้องพาที่เขาสองคน
ครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างชายยอดกันทั้งคู่นะครับ ครับวันนี้สุริยาแรงไปออกนี่ต้องกลับขอไปตัดกับครอบครัวทั้งสองฟ้าสองควายถ้าซื้อซีดีมาดูมาชมด้วยก็เฉพาะแฟนๆซีดีของสุริยาด้วยครับ ทุกวันนี้เลือกชดดูได้เลยนะครับเพราะสุริยาทำชดมานานแล้ว ครับตอนนี้ขาวต่างข้อไว้ให้ดำผ้านะครับดำวันเล่ายี่ผ้าใส่ละตัวต่างข้อให้เราผ้า เธออย่าบังพัดลมหมดนะ ครับว่าแล้วตอนนี้ดำกับผ้าขาวขาวกับต่างข้อบอกกับผ้าตะหลวงผ้าหลวงตอนนี้หยอดใส่ของน้ำจิ้มที่ข้อแล้วผ้าข้างขาวเลียวนะครับผ้าไปอีกนะครับผ้าไปควายดำบอกผ้าไปลูกผ้าไปควายเขาบอกเอ็งว่าลูกแย่ไว้แย่ไม่ไหวเลยลูกว่า ครับตอนนี้มือดำมือดำนะครับ
ลวกแล้วลวกแล้ว
แบบนี้มันได้แรงใช่ไหม
ใจเย็นว่า
ขอบคุณขอบคุณขอบเตียงไม่เอานะ ถ้าครอบน้ำใจก็ไม่เอา
ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว ตอนนักที่ลูก เตียนลูกป้าตีลูก ไปลงแล้วลงแล้ว
ครับตอนนี้พันลอยต่ออยู่นะครับดำเป็นต่อขาวเป็นร่อง แพ้ชนะกันแล้วนะครับ13 นาที ผลปรากฏว่าโนทองลายเพชรดาราชัยของนายประดิษฐ์หัววังเป็นผู้ชิงเงินเดิมพันออกจากสนามนี้แหละแกคิวเนาะ
กับโลกของไล่เป็นดาราเต้นายประดิษฐ์การผู้ว่างนะครับเป็นฝ่ายชนะ
ถูกดอกอันเนาะ ถูกดอกนี้แหละนัก
ก็ขอบพระคุณนะครับนักกีฬาคนโคทุกท่านก็ขอบคุณนะครับเจ้าของโคนะครับฟานโคทุกคนนะครับวันนี้อย่าน้อยอกน้อยใจนะครับแม้จะถูกเสียที่ในกำนันแล้ว